ในวันที่ 2 สิงหาคม เป็นวันที่ทุกคนควรค่าแก่การจดจำของจีน ในวันนี้ประชาชนทั้งประเทศได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว และสนับสนุนหลักการมีจีนเพียงแห่งเดียวอย่างมั่นคง ในเวลา 22:19 น.ข่าว CCTV News ได้อัปเดตข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียล และเผยแพร่หัวข้อ มีประเทศจีนเพียงแห่งเดียว ภาพเป็นธงสีแดง 5 ดาวสีแดงของจีน และจุดในคำว่า ประเทศคือแทนที่ด้วยแผนที่ของไต้หวัน หลังจากที่ได้มีการปล่อยข่าวออกไป ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตนับไม่ถ้วน และแพลตฟอร์มหลักๆ ก็ได้ส่งต่อภาพไปทีละภาพ เหล่าบรรดาดาราได้โพสต์ตอนดึก เพื่อสนับสนุนจีนเพียงแห่งเดียว ข้อมูลที่ร้อนแรงของเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ ดาราดังระดับ top stream นำไปสู่การพูดคุยกันอย่างดุเดือด บนโลกโซเชียล ทุกครั้งที่กระแสข่าวไปถึงงานระดับประเทศ มันเป็นช่วงเวลาที่เหล่าดาราบันเทิง ได้รวมตัวกันปล่อยข้อความออกมา หลังจากข่าว CCTV News ได้ปล่อยหัวข้อ มีจีนเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งทำให้คนดังและชาวเน็ตจำนวนมาก ได้ส่งต่อข่าวนี้ออกมากลางดึก อย่างมีสติ ด้วยความพยายามร่วมกัน และส่งข้อความสนับสนุน One China ไปในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่นาที ก็ได้มีการส่งต่อเกือบ 200,000 คน ได้มีการแสดงความคิดเห็น 1.22 ล้านไลค์และ 3.7 ล้านรีทวีตจำนวนการอ่านในหัวข้อนี้สูงเกิน 100 ล้านครั้ง ชาวจีนทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้ ก็ได้ร่วมกันแสดงความรักชาติ ในตอนแรก ในพื้นที่การส่งต่อที่ได้รับความนิยมในช่วงเริ่มต้น ยังคงเป็นไช่ซวีคุน กงจิน จูอี้หลง อี้หยางเซียนซี จางอี้ชิง และกลุ่มดาราดังทางอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ ปริมาณข้อมูลของพวกเขาถือว่าค่อนข้างสูงมาก และอยู่ในอันดับสูงสุดในกลุ่มผู้ส่งต่อรายแรก และไม่กี่นาทีต่อมา กลุ่มดาราดังที่เกิดหลังปี 85 เช่น เจ้าลี่อิง หยางมี่ หลิวซือซือ ถังเหยียนและคนอื่นๆ ก็ได้โพสต์ข้อความออกมาทีละคน เป็นการโพสต์เพื่อสนับสนุนแผ่นดินเกิด ตอกย้ำตำแหน่งจีนมีเพียงแห่งเดียว และทัศนคติที่ชัดเจน ตามด้วยตีลี่เลอปา และหยางจือ ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านปริมาณข้อมูลระดับสูง ที่แข่งขันกันมากที่สุด2คนสำหรับดาราหญิง เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การกล่าวขานว่า ยังมีคนดังหลายคนที่ได้ออกการรับรองในต่างประเทศ และประกาศตำแหน่งของพวกเขาอย่างแข็งขัน เช่น ลู่หาน หลี่อี้เฟิงเป็นต้น ปริมาณการส่งรูปภาพและข้อความทั้งหมดในตอนนั้นสูงเกิน 6.11 ล้านคน และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้มีคนดังมากกว่า 500 คนที่พูดถึงเรื่องนี้ ทันทีหลังจากนั้น หลังจากเวลา 0:00 น.นักษัตริย์จีนตัวน้อย เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ สองดาราดัง top stream ระดับบนสุด ได้ออกมาสนับสนุนข้อความจีนเพียงแห่งเดียว ในเวลาเดียวกัน โดยเซียวจ้านได้โพสต์ในเวลา 0:10 น.และหวังอี้ป๋อได้โพสต์ในเวลา 0:11 น.
ซึ่งก็ได้เข้าสู่พื้นที่รีโพสต์ยอดนิยม และก็ได้รับยอดไลค์นับไม่ถ้วน เนื่องจากความนิยมของทั้งสองอยู่ในอันดับต้นๆ ของวงการอุตสาหกรรมบันเทิง ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง จึงได้แซงหน้าไช่สวีคุน และดาราคนอื่นๆที่ครอบครองตำแหน่งสูงสุด ในการส่งต่อข้อมูลของ CCTV News ก่อนหน้านี้อย่างรวดเร็ว ข้อมูล 2 อันดับแรก ในการส่งต่อข่าวแบบไดนามิก ในช่วงเพียงไม่กี่นาที การโพสต์แบบไดนามิกของเสี่ยวจ้าน และหวังอี้ป๋อได้มีการส่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเสี่ยวจ้าน หลังจากที่เขารีโพสต์จุดยืนว่ามีจีนเพียงแห่งเดียว เนื่องจากสถานะของเขาในฐานะ top star และมีแฟนๆจำนวนมาก การรีทวีตของเขาจึงอยู่ในอันดับแรก ในพื้นที่รีทวีตยอดนิยม มากกว่า 320,000 รีทวีต และ 1.93 ล้านไลค์ และหวังอี้ป๋อติดตามมาอย่างใกล้ชิด มีการส่งต่อ 220,000 รีทวีต และ 1.07 ล้านไลค์จากชาวเน็ตเป็นอันดับ 2 จำนวนไลค์ของทั้งสองได้มียอดสูงกว่า 1 ล้านไลค์ในเวลารวดเร็ว ซึ่งเป็นช่องว่างขนาดใหญ่กับกงจินที่ได้รีโพสต์ข้อความในเวลา 23:19 น.อยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยการส่งต่อ 150,000 รีทวีต และ 861,000 ไลค์ จะเห็นได้ว่าอิทธิพลของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อไม่ธรรมดามากจริงๆค่ะ และการส่งต่อของพวกเขายังได้ส่งเสริมการส่งต่อของแฟนๆ และจำนวนก็น่าทึ่งอย่างมากอีกด้วย อาจกล่าวได้ว่าข้อมูลนี้เป็นระดับของความร้อนแรงที่เหนือกว่าดาราคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด จะเห็นได้ว่าอิทธิพลของสองดาราดังเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อมีอิทธิพลมากขนาดไหน อย่างไรก็ตาม เป็นเสียงของดาราที่มีอำนาจเช่นพวกเขา ที่สามารถผลักดันแฟนๆ และชาวเน็ตได้มากขึ้น เพื่อเสริมสร้างความเชื่อของพวกเขาใน One China หรือมีจีนเพียงแห่งเดียว อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นหลักก็คือ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะ หรือบุคคลธรรมดา พวกเขาควรจะมีพันธะที่จะต้องรักษาหลักการว่า มีจีนเพียงแห่งเดียว และคนดังที่มีอิทธิพลอย่างมาก ควรใช้ความคิดริเริ่มในการพูด ขับเคลื่อนแฟนๆ และสาธารณชน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่น และสะท้อนความรักชาติของพวกเขา อันที่จริง นอกจากดาราดังที่กล่าวมาแล้ว ยังมีดาราอีกหลายคนที่พูดในที่สาธารณะ ตามสถิติจนถึงตอนนี้ ได้มีดาราดังมากกว่า 500 คน พูดถึงเรื่องนี้ เนื่องจากมีจำนวนมาก จึงจะได้แสดงในรูปแบบโดยไม่เรียงลำดับ โดยเฉพาะเสียงร่วมและการดูแลดาราผู้รักชาติ หลายร้อยคน จำนวนการรีทวีตและการกดถูกใจนับไม่ถ้วน และแพลตฟอร์มโซเชียลเกือบจะล่มสลาย ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งก็น่าตื่นเต้นอย่างมากค่ะ อันที่จริงถ้าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ สองดาราดังสุดฮอตได้รีโพสต์ข้อความพร้อมๆกับดาราคนอื่นๆ ในช่วงเวลา 22:19 น.เป็นไปได้ว่าเน็ตล่มยังไม่ต้องสงสัยค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะรีโพสต์ข้อความปิดท้ายรายการในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน เพื่อไม่ให้เกิดปรากฏการณ์เน็ตล่ม ไม่งั้นพวกเขาจะโดนดุเพราะความร้อนแรง และทำให้การจราจรบนอินเทอร์เน็ตติดขัดอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเสียงของกลุ่มดาราดังที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา และเสียงของดวงดาวยังไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ทุกคนมีความเชื่อมั่นในอดีต และเคารพประเทศชาติอย่างแท้จริง